นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ปุตตะกาโมละเพปุตตังธนากาโมละเพทนังอัธิกาเยกายยายะเทวานังปิยตังสุตวาอิติปิโสภควายะมะราชาโนท้าวเวสสุวรณโนมรนังสุขังอรหังสุข,ขโตนะโมพุทธายะ ชยาสนาคาตาโพธาเชตวามารังสวาหังจตุสาจารสพังรสังเยปิเวสุนราสภตาธังการทยโพธางอัตเวส Ayakasa bè bà tên tị mai hang mát kè tè môn nè sa rasis e hang quá đồ đạc môn bà tên tị mai hang ure sa bà สาเรียโพโตยเจทางทิเนกนัานโยเปติภาคาเสมหะโมคานาโนจวามะเกตาทิเนสวันเตมัยหาคาสงอานันทรา cha ma mo upasong pa song va ma so ta ke ke san te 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 pa kat sa me su ri yo pa pa ka ro ne se no se ri sam pa no so vi to mo ni po ng ra ka sa po te ma

awan toy sen toy rasa charan tan serate jenan kamang kesusanti taratana kuratong asita kene metaso taka achakang bacatong

Tchau, sẽáဝ nàyอย่างอย่าง Tu à ta chịจะ saoั ra tu nghe Sa trênส था 3 của tapan trởre chỉpan cara raมา cam Nhưวิ Harran tặng mai Pa อยเจวมาณโตสโคโตสุราโคชินานุภาเวนะเิตุปาทวทามานุภาเวนะชิตาริสังโคสังภานนภาเวนะเชิตาริสังโคสังาโนภาวาปิโตจาราเมชนปันชะร

sottha samme satta sumitta hum Ah! Uh... ทุกรรมมาปฏิสานาศตร์ทั้งหลายทั้งปวงมีกรรมเป็นของของตนมีกรรม,เป,เ,เ,ม,เ,ปมเป็นด้วยีควรมีกรรมเป็นแพื่เกิดมีกรรมเป็นผู้ติดตามมีกรรมเป็นนิพึ่งธาศาย Gracias.